บ้าน ฉอดสายทิพย์ สิบ ปีไม่เผยสถานะอดีตพระเอก หลายคนคงเห็นผลงานละครหลายๆเรื่องที่มีเนื้อหาตรงใจกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งมาจากผู้ผลิตเดียวอย่างเช้ง สองห้าหกหนึ่ง ที่มีหัวเรือใหญ่อย่างพี่ฉอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาที่คอยขับเคลื่อนและเป็นทั้งพิธีกรดีเจผู้จัดรายการและผู้บริหารอีกด้วย นอกจากนี้มีข่าวลือออกมาว่าพี่ฉอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาถูกปลดจากตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริษัทสื่อธุรกิจ จี เอ็ม เอ็ม Media ทำหน้าที่บริหารสถานีโทรทัศน์ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า พี่ฉอดสายทิพย์ยืนยันว่าไม่ได้ถูกปลดแต่เป็นการเปลี่ยนตำแหน่งตามโครงสร้างบริษัท พี่ฉอดได้ขยับไปรับตำแหน่งรองประธานกรรมการบริษัทกลุ่มบริษัท Channel Trading ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นและทำหน้าที่เชิงนโยบาย ทำให้ต้องถอยออกจากงานในส่วนของช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เอ Time Media ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของงานอย่างมาก เรื่องของความรักหลังมีข่าวลือกับนักแสดงรุ่นน้องอย่างเอสวรฤทธิ์จนได้ฉายาป้าซุ่มทุ่มไม่อั้นโดยฉอดสายทิพย์ซึ่งได้ให้ข้อสรุปว่าไม่เคยปิดบังอะไรเปิดเผยมากๆในเรื่องของความรักแต่ชีวิตส่วนตัวมุ่งเน้นในงานเท่านั้นส่วนในโลกโซเชียลไม่ค่อยลงเรื่องชีวิตส่วนตัวสักเท่าไหร่คนรอบข้างน่าจะรู้ดีที่สุดถึงทั้งคู่จะไม่ออกมาบอกว่าสถานะตอนนี้คืออะไรแต่จากภาพที่ออกมาก็พอจะรู้กันดีอยู่แล้วอายุที่ห่างกันเกือบ สิบเก้า ปีดูจะไม่เป็นผลเพราะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่คบหาดูใจกันมานานเกือบ สิบ ปีแล้วอย่างไรก็ตามมีหลายคนไม่รู้ว่าเอสวรฤทธิ์นั้นมีลูกชายชื่อดอนวรกิจไวยเจรนัยซึ่งเป็นลูกชายแท้ๆของพี่ชายซึ่งด้วยความผูกพันที่ดูแลกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเอสวรฤทธิ์จึงรักมากและเรียกว่าพ่อตั้งแต่เด็กแถมดอนวรกิจยังสนิทกับดีเจฉอดมากๆเรียกได้ว่าไปไหนมาไหนต้องแชะภาพคู่ร่วมเฟรมกันตลอดไม่ค่อยได้เปิดเผยเรื่องของความรักและชีวิตส่วนตัวมากนักสำหรับฉอดสายทิพย์แต่พี่ฉอดได้เปิดใจถึงเรื่องดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่ที่เด็ดสุดคือการเปิดใจครั้งแรกถึงลูกชายคนเดียวน็อตมนัสสิทธิ์ประภาสานนท์ลูกชายหล่อหน้าตีล่าสุดน็อตมนัสสิทธิ์เข้าพิธีแต่งงานแล้วบรรยากาศเรียบง่ายและอบอุ่นมากก่อนหน้านี้ทำงานเป็นช่างภาพอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและคุณแม่เคยให้สัมภาษณ์ถึงลูกชายไว้ผ่านสื่อว่ากับลูกชายเข้ากันดีคุยกันได้หมดทุกเรื่อง